สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับเราอาจารย์ตุ้ยวิทย์อาร์ต EP 60 นะฮะ
ครับผมขอเล่าต่อนะครับเรื่องเยอรมันให้จบไปเลยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกในทริปนี้เราไม่ได้เพียงแค่บางคนบอกดูซากก็บอกไม่ใช่นะครับเรามีวังสวยๆหลายที่ด้วยเหมือนกัน
ครับ
อย่างอันเนี้ยก็อย่างที่บอกก็เพิ่งค้นพบว่ามันเป็นวังที่ใหญ่และอยู่ในสภาพดี
ครับ
แล้วก็อาจจะนะฮะไม่มี record ว่าโดนทำลายด้วยนะฮะไม่มี
อืม
record ด้วยก็เป็นวังที่ถือว่าใหญ่ชื่อว่าลุดวิกสเบิร์กนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งก็ คนที่สร้างนะฮะก็ โดย Duke of Eberhard
อืม
Ludwig of Württemberg นะครับแล้วก็ใหญ่มากฮะก็เหมือนกับเป็นแวร์ซายเลยนะฮะ
ครับ อืม
ของเยอรมันอันหนึ่งเลยนะครับซึ่งก็ แน่นอนศตวรรษที่ 18 เนี่ยก็จะมีความเป็นบาโรกนี่ก็รกๆหน่อยมีพันธุ์พฤกษามีอะไรเงี้ยก็เป็นคือคิดว่าก็คงได้รับอิทธิพลเพราะว่าแวร์ซายสร้างขึ้นมาเนี่ยนะชนบวกนะฮะแล้วก็หลายที่ก็พยายามจะแข่งขันพยายามอะไรเงี้ยแต่ถามว่าส่วนตัวเนี่ยให้อยู่ฟรีก็ไม่อยู่นะฮะโอ้โหไปอยู่ในห้อง
อืม ครับ
450 ห้องแล้วมันปิดไป 400 กว่าห้องอาร์ต
ใช่
มีอยู่ 5 ห้องไม่อยู่หรอกให้ฟรีก็ไม่อยู่นะครับตอนกลางคืนไม่รู้จะเป็นไงบ้าง
<laughs> อ่า
มีการสวนสนามอะไรเงี้ยแล้วก็มีส่วนที่สวยมากนะครับมีส่วนที่สวยมากนี่ต้องถามอาร์ตเดินทางเยอะ
อืม ครับ
จูนเนี่ยแสดงว่ามันมีดอกไม้ของฤดูร้อน
แน่นอนฮะ summer เป็นช่วงดอกไม้บานอยู่แล้ว
ถูกไหม ดอกไม้บานเลยโอ้ใช่
ตามสวนของพระราชวังต่างๆก็จะมีความแบบ
สวยคนละแบบคือถ้าเกิดว่า autumn ก็จะเห็นใบไม้ไม่มีดอกไม้จะเป็นเปลี่ยนสีถูกไหม
สวยแบบเต็มไปด้วยดอกไม้ ครับ
มีคนถามเหมือนกันว่าโอ๊ยทำไมไป
ครับ
autumn ไม่ดีเหรอแสดงว่า summer ก็เห็นคนละแบบถูกไหม
คืออย่างงี้ถ้าตามพระราชวังเนี่ยถ้าไป autumn เนี่ย
ก็ส้ม
สวนเนี่ยมันจะดอกไม้อาจจะไม่เยอะละ มันก็จะมีแค่ต้นไม้รอบๆที่มันเปลี่ยนสีแต่ถ้าสมมติพระราชวังหรือปราสาทที่ไปในช่วง
อาจจะไม่เหลือเลยล่ะ นิดๆหน่อย แล้วก็เปลี่ยนสี
summer ดอกไม้มันจะสวย
แสดงว่า June นี่เห็นแน่นอนคิดว่า
แน่นอน summer มันยังไงดอกไม้มันบานอยู่ละมันก็เป็นช่วงเวลาที่ถ่ายรูปบริเวณสวนตามปราสาทพระราชวังได้สวยงาม
เยี่ยมเลย นะฮะ สวยมากเลยเพราะนั้นที่นี่คงสวยแน่นอนนะครับเนี่ยนะฮะดูรูปใหญ่มากนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นรูปของท่านหลอดนี่แหละนะครับแล้วก็
นะครับ ครับ อืม
โอ้สวนใหญ่จริงๆนะฮะสวนใหญ่
ครับ
มีอันหนึ่งที่ก็ชอบมีกันตลอดคือน้ำพุเนาะ
อืม ครับ
นะฮะถ้าเป็นน้ำพุ original เนี่ยก็อย่าลืมว่าเมื่อก่อนไม่มีไฟนะ
อืม
ใช้แรงดันน้ำนะครับนี่ไงบาโรกนี่พอดูแล้วนึกถึงที่ไหนอาร์ต
ครับ
มุมมหาชน
คล้ายๆคล้ายๆแวร์ซายน์
ถูกต้อง
อ่าครับ
มุมเดียวกันเลยเพราะนั้นเนี่ยก็ หลังจากที่แวร์ซาเนี่ยสร้างมาเรื่อยๆเนาะตั้งแต่ศตวรรษที่ใช่น่าจะ16 ใช่
ครับ 78 อืมครับ
ไล่มาเรื่อยๆจนถึงในหลุยที่16อ่ะนะฮะก่อนตั้งแต่หลุย14แล้ว
ครับใช่ ครับ
ค่อยๆขยายมาเรื่อยๆก็มีอิทธิพลต่อวังทั่วยุโรปเหมือนกันเธอสร้างได้ฉันก็สร้างบ้างนะฮะแต่ในความคิดพี่เนี่ยอาร์ตลองดูดิฮะว่า
ครับ
interior ก็ ไม่ได้แน่นมากนะ
อืมครับ
คือไอ้ที่บาโรกหนักๆเนี่ยเป็นอิตาเลียน
ฝรั่งเศสอิตาลี
ใช่แล้วก็เออ
ออสเตรีย อืม
แล้วก็สำคัญก็คือว่าโดยเฉพาะโบสถ์ด้วย
ครับ
โบสถ์นี่โปรเตสแตนต์เอาออกกูก็เลยเอาเข้า
อืม อ่า
คาทอลิกก็เลยเอาเข้า
ก็ใช่ใช่ครับอืม
ทำนองนั้นนะฮะก็ถือแต่ถือว่าสวยละก็เป็นถามว่าส่วนตัวบาโรกเยอรมันนี่ผมชอบนะ
อืม
แล้วยิ่งร็อกโคโค่เยอรมันเนี่ยสวยมากเลยนะครับ
ครับอืม
จะน้อยกว่านะครับเนี่ยมีเส้นโค้งข้างในโอ้นึกไม่ออกเลยไม่รู้ก็เปิดกี่ห้องเนาะ
อืม
แล้วก็ทุ่มทุนมหาศาลต้องรวยมหาศาลจริงๆในยุคนั้นนะฮะรูปนี้ก็เป็นรูปหนึ่งที่ดีมากที่มีเห็นไอ้ดอกไม้
ฮะ
ส่วนใหญ่อย่างที่บอกอะก็ อันนี้เป็นรูปดีนะรูปที่ทำให้เห็นว่า วังก็จะล้อมรอบด้วยป่าไม้นะ
ครับ
แล้วเขาก็จะถางทุกอย่าง
ครับ
อย่างแวร์ซายเนี่ยก็จะ ทำอะไรที่เป็นระบบระเบียบมากโชว์ถึง power
อ่า
ที่เหนือกับในธรรมชาติทำนองนี้นะฮะ
ทำให้นึกถึงแบบเหมือนในตามภาพยนตร์หรือว่าตามอะไรที่เราเห็นแบบเวลาที่สมัยก่อนจะเข้าไปที่พระราชวังพวกเนี้ยจะต้องไปโดยรถม้า
อืม ใช่ใช่
ก็จะมีรถม้ามาจอดด้านหน้าพระราชวังเนี้ย
ฮะใช่
แล้วก็จะมี เจ้าขุนมูลนายหรือว่าเจ้าของพระราชวังที่ก็มีเข้าของพะรุงพะรังแล้วก็มีคนรับใช้มาช่วยกันถือของเข้าวังกันนะฮะ
ใช่ใช่นะครับข้างหน้าก็จะโล่งมีการสวนสนามเนาะเมื่อก่อนเนาะ
อืม ครับอืม
นะฮะก็จะเป็นอย่างนี้แหละก็ถางป่าแหละจริงๆแล้วไปใช้ที่ในป่าแล้วก็ถางแล้วก็อย่างที่รูปนี้เราก็จะเห็นว่ามันก็จะมี
ฮะ ครับ
สวนที่ทำให้มันเป็นอันนี้อาจจะเป็นพื้นเนาะแต่บางที่มันจะเป็นสวนทำเป็นเขาวงกตเป็นอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ก็เป็นอันหนึ่งที่แวร์ซายก็ทำนะฮะแต่สวยมากโอ้ย
ครับ
looking forward เลยนะครับ
ฮะ
ก็อีกอะมุมมหาชนแบบนี้ที่เข้าไปแล้วเราก็จะเจอนะครับ สวยมากอันนี้อีกภาพหนึ่งนะครับ
อ่าใช่ครับ
นะฮะที่จะแสดงถึงความเป็นบาโรก
อืม
ของที่นี่นะครับก็เป็นใครชอบบาโรกที่ไม่แน่นไปผมว่าอันนี้สวยเลย
ครับ ครับ ครับผม
ครับเพราะนั้นเราไม่ได้มีแต่ซากปราสาทนะทริปนี้
ฮะ
ในวัน 22 มิถุนายนถึง 1 กรกฎาคมนะครับมีดอกไม้มีวังสวยๆให้ดูด้วย
ครับ โอเคครับ
นะครับ
ครับผม
ครับเจอกัน
ครับ
EP หน้า
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ